ก่อนนะ คุณเบื่อกับ player แบบเก่าใช่หรือไม่ งั้นลองเปลี่ยนมาใช้ player ใหม่กันดูดีกว่านะ อ๋อใช้ได้เลยวู้ดูดีขึ้นเยอะนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการในคุงไมค์ครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในช่วง How to วันนี้นะครับเรามาทำ YouTube ให้ดูดีขึ้นนะเห็นไหมครับ มันจะดูใสๆ สวยงามนะครับ กับไอ้ player เมื่อกี้นะครับ วิธีทำขั้นแรกนะครับ คุณก็เข้าไปที่ลิงก์ที่ผมให้นะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่างแรกครับ คุณก็อันนี้ผมกดตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นปุ่มสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ ลองเข้าไปดูครับ มันจะมีข้างล่างนี้ ลองใช้โปรแกรม YouTube ที่ออกแบบใหม่นะครับ โปรแกรมเล่นใหม่ของเรามีการออกแบบที่สวยงามยิ่งขึ้นแต่การกระบวนการเรื่องนะครับ โอเคนะครับ คุณก็กดปุ่มรับโปรแกรมเล่นนะครับ ก็ถือว่าดูดีขึ้นเยอะนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ เมื่อคุณ รีตัว พวก วิดีโอของคุณนะครับ มันจะทำให้ดูดีขึ้นนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มีฟังก์ชันอะไรใหม่นะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับ แต่มันดูสวยขึ้นแค่นั้นเองนะครับ เป็นโปรแกรมเล่น HTML5 นะครับ มีการตั้งค่าจะดูสวยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วดูเต็มจอนะครับ ถ้าคุณดูเต็มจอมันจะดูดีขึ้นนะครับ ผมอนุญาตไปนะครับ Minecraft Short Movie อะไรมันจะดูแบบดูใหญ่ๆนะครับ แต่มันก็ดูสวยนะครับ อะไรอย่างนี้ ทีนี้ไม่ต้องตกใจครับ ผมปิดเสียงไอ้ตัวนี้เอาไว้ ไม่ใช่เสียง player หายนะครับ ว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้คลิปมันเสียงดังเกินไปนะครับ โอเคครับ คุณภาพก็เป็นสวยงามนะครับ ปรับจากหลังจากไอ้ player เก่าๆมันจะไม่สวยนะครับ ความบรรยายก็เหมือนเดิมครับ มีทุกๆอย่างเหมือนกับ player เก่านะครับ มีความเร็วเหมือนกันนะครับ ปิดคำอธิบายอะไรอย่างนี้ มันจะดูเป็นสีแดงๆ สวยๆ งามๆ สไตล์ YouTube นะครับ อะไรอย่างนี้ โอเคครับ ง่ายๆครับ ไม่ยากครับ ก็แค่กดปุ่มปุ่มเดียว คุณก็สามารถได้ player ที่สวยงามมาแล้วครับ คือมันดู มันดีไซน์ได้แจ่มนะครับครับ มันก็ปรับ มีปรับปรุง ปรับเปลี่ยน ปรับเป็นมุมมองเหมือนกันปกติครับ มันจะดูดีครับ มีก็โฆษณาก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าหนีมาใช้แบบนี้มันก็จะไม่มีโฆษณานะครับ ก็อย่าหวังครับ นั่นแหละ นี่จีมง Gmail แม่งก็นั่นแหละครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาให้ดู player ใหม่นะคะ เพราะว่ามันดูดีนะครับนะเทปทูโอเคครับสำหรับวันนี้ผมในคุ้งก็ขอลาไปก่อนนะครับ ลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยล่ะแหมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว โอเค โอเค บ๊ายบาย